บายดีพี่น้อง ตอนนี้มาหอเทือนแล้วแม่ยายเงิงนั่งเล้าสิแล้ว แบ่งเล้าแล้วก็แบ่งแกงนำ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กะ เราเฮ็ดได้เราซุยกับบ่าวใจเพิ่นไปหาพี่น้องเลย
หอมเด้ เตะดังตุบๆมันยังเนาะ
ไปหาน้ำหวยใกล้ๆนี่ละ
เชฟ
ก็ชอบเบิ่งบ่เคยเฮ็ด
เชฟกระทะขี้เมี่ยง
บ่เคยเฮ็ดแต่ลองเบิ่ง
เอาน้ำมาถอกใส่เด้อบัดนี้
ใจมันเนี่ย
บ่ใส่บ่ได้ได้เฮ็ดบ่สุกกระบุ่มยังใส่เขาเห็นแม่น้องอาเต้พัดมื้อนะ
ใส่น้ำใจนี่คือ ผู้เห็นเห็นหลายบ่อนเขาใส่น้ำ
บ่อยากใส่
โอ้ยพี่น้องพี่น้อง กำลังพัด
จมหัวงอ
เป็นตาแสบเอาหายเลยเนาะ เฮ้ยมันคือมันเป็นตาแสบแท้ใจ น้ำลายแตกเลยเป็น
แต่บ่ใส่น้ำมันยังมีกันบ่
ใส่อีกน้อยหนึ่ง
ใส่น้อยหนึ่ง
พอพอ เผื่อเฮามีน้ำราดเขาเด้มันก็แซ่บแต่ว่า พอมักมันมีน้ำหลายๆได้ตักให้เขาสดกินน่ะ
มันมีน้ำในเฮ็ดอยู่แล้ว
เขาก็ใส่น้อยนึงมันมีน้ำเฮ็ดน้ำเฮ็ดก็ได้เฮ็ดชูมันน้ำละลายดอก
มันบ่คือเฮ็ดบานนะเนาะ
เฮ็ดดอกใหญ่ไปสีบ่ได้
กะจีกแล้วบ่จีกยามันบ่สุก
โอ้ยสุก นี่ตัวสิบ่สุก แกงก็ดี
แต่มันเดิน
ยามัน บ่สุกข่อยสิกินดอก ข่อยสิยอมพังดินเลือดแต่หัว
วันกินสิไปนอนอยู่ไส
ขี้ต้มบ่อยเข้าดำหน้าพุ่นแหละ
บ่ได้ไปนอนหูไปได้ให้เขา ขวดขี้ดินน้ำมาแล้วต้ม
สิให้ยายเงิงแกงน้ำพี่น้องแกงถ้วยหนึ่งแกงใหม่สู่พ่อใหญ่พามกินแล้วก็คือสิอยาก ว่าแกงเห็ดปวกเออเนาะเราตาแซ่บเนาะเราอะ แกงดอกชีใหญ่ๆนะเด้พี่น้อง แล้วก็เก็บดอกจูมน้อยมันเด้อแม่ใส่แม่ เก็บดอกตูมน้อยมันน่ะดอกบานมันน่ะหนึ่งหนึ่งไว้จำแจว เฮ็ดถังก็หนึ่งใช้กันได้แต่ว่าแม่
ได้อย่างนี้
ล้างแล้วก็หนึ่งใช้กันโลด บัดบ่มีมันก็แซ่บอีกเด้อค่ะ หอมเด้ เห็ดชีหวานๆแล้วก็แบบพอแล้วเป็นนัวนะมันเป็นนัวหวานได
ลูกขอเห็ดที่เจ้าเห็ดมา
เจ้าเห็ด เบิ่งเลยพี่น้อง
เป็นแกงเลยเด้ บอกแล้วบ่ใส่น้ำ
บ่แกงบ่แกงน้ำมันนัวแต่ต้องเห็ดหวานๆน้ำมันแบบ
ถ้าบ่ใส่น้ำพอดี
อีแม่เฮ้ยอีแม่เป็นคนให้ใจ
เป็นแกงมา
ใจก็ใจร้ายแต่ว่า
โอ้ยหยอดน้อยเดียวหนึ่ง
ใช้น้ำตาลน้ำซีอิ๊วเด้สอดตัวแกะแล้วนะ
เดียวกับเปลือกเฮ็ดชุบ
เติมแม็กกี้ลงไปพอแล้วเอาตัวนี้ มันแสบน้ำตัวนี้ ตัวนี้ใส่ชีละลายก็ได้ ให้มันน้ำแบบเข้มข้น ลายก็จะลายแล้วมันก็เข้มเหมือนกันนะเอก เอก พอ พอ
แกงเห็ดบาด
บ่แกงดอกขนาดนั้นน่ะมันก็มันเมือกไผสิมาว่าแกงเห็ดจักเทื่อ
ยังไม่ใส่ปลาแดกหมกพริกเอ้ยมันยังไม่ใส่ น้ำปลาซะ
เป็นตาแซ่บแท้ หอมเด้ จั๊วนี่มื้อนี้เฮากินเป็นข้าวอันนี้พี่น้อง เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้กินแต่เฮิงนะ
เอาชิมมันด้วย
หอมขนาดพี่น้อง กำลังโพดอกๆ อาหารเช้ามื้อนี้
อีตู่ ได้ไม่เดียวพอดี
เอามาลง
มันตายนั่นนี่ตายเลยบอก ในกองใหม่นี่นะ นี่หน้าเนี่ยกระบุกมันเป็นหนวด นั่นนั่น
มาผึกลงนี่ ผึกลงลง ชัวอ่ะขะล่น ให้มันสุกก่อนผักอีตู่ไทยนะ
โอ้ยพอแล้ว
มันหาดมันก็บ่แซ่บ
มันก็หอม หวานมาว่า
พอบ่
โอ้ย
ปรุง เถอะเบิ่งมา ปู๊ยปะ
ไม่กินมั้ง
หอม หอมเนาะ
ก็อีตู่ดิ
โอ้ไปตู่กันมันสุกกว่าหันนี่กู
พอแล้วสุกแล้ว
เอาแล้ว นี่มันก็จนหักไปเลย
ตักถาเด้อขอสิลงเอาขากล้องตักข้าวถาน้ำพร้อม พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สงสัยสิได้ลงประมาณตอนเที่ยงพู้นแหละ เพราะว่ามันบ่แม่นข้าวเช้าแล้วพี่น้องอันนี้นะ มันสิเป็นข้าวเพลข้าวเที่ยงแหละ พอมัน 10 โมงกว่าแหละ เออ เยี่ยม คือว่าไว้เสริม คือเวกกำลังเสริมป้าเถอะ สวดถ้วยจูนพูน มึงแน่พี่น้อง เป็นตาแสบกระดอกกระเดี่ยบ่ใจตักข้าว ของข่อยเอาสองบ่วงเด้อของข่อยสองบ่วงใหญ่ๆเด้อ ข่อยสิลดหุ่น สิว่าพี่น้องฮู้ไว้ก่อน เอาทางนี้เอ อ
อยากเขาสั่น
หลายโพดเอาอีก หลายโพดเอาอีกเอาอีก โอ้ยพอแล้วเห็นว่ากันเลย
เต็มถ้วยคือเก่าพี่น้อง
พอ นี่ เขาเฮามื้อนี่พี่น้องเขาจะเอาไปซื้อเอาเนาะเท่าไหร่ก็จะซื้อนะ
7,000 กีบ
7,000 กีบ30 บาทพี่น้อง
25 บาท
ไล่ตามเงินปกติเพื่อ
25 บาท
7,000 กีบนะเงินปกตินะ20
อ่ะ
บาทก็5,000 กีบ
20 บาทกับ6,000เดี๋ยวนี้
ไล่ปกติหยังวะ
เอายังปกติ
ปกติน่ะ20 บาทน่ะ5,000
อ่ะ
30 บาท มันจะไล่ขึ้นไล่ลงกิน
โลหนึ่งบ่
นอน
เนี่ย สองบ่เพลง โลหนึ่ง4,000
มันก็มีเขาอันนี้มันก็มีเขาแบบมะลิกับบ่มะลิ มันก็ต่างกัน
ถ้ากินก็จะเอาไป หุงกินอยู่เพื่อนก็เลยไปตามเพื่อนนะก่อน
ไม่ได้ยายสบายดีพี่น้อง
ซ้อนกลางซ้อนกลาง
ช้อนกลางบ่ บ่มีช้อนขอบติ
โอ้
เขาคอยได้ดอกหนึ่งบ่เด็ดนะตัวใหญ่ๆกว่านี้ มันเห็นอยู่ไสละเอามาส่งคืน
ลาดเขาหล่น
อันนี้มันขาวหักเขิงเนาะ เด้งดอกของข่อย อันนี้ก็ดอกของข่อย ไปละ นี่ดอกของไฟแล้วพี่น้องเป็นห้องเบาใจแล้ว
นัวพี่น้อง
โอเคปวดบะ
บ่เผ็ดจ้ะ จังได้ว่ารู้สึก
ใช้ดอกกับปุกลูกก่อน จวด
มาเด้อพี่น้องกินผัดเห็ดกัน ครั้งแรก วันกินแล้วไปสิไปเมากัน นอนแช่สะเลยพี่น้อง
กินแล้วก็แซ่บอิ่ม เห็นบ่ปานนั้นบ่อยากเพิ่มน้ำ เลยน้ำมันพี่แสบ
อาจจะผู้ว่านะมันเป็นหยังพี่น้อง ข้าวฮ้อน ผัดกะฮ้อน มีแต่แนวฮ้อน มันเลยเป่า เริ่มเผ็ดเฉยเนาะ
พอละ พ้อคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สบายดีพี่น้อง